คำนี้ก็น่าคิดดีเหมือนกันนะคำว่าจบที่เราเบาที่สุด นะเห็นโยมก็พูดกันเยอะคำนี้เนี่ยเห็นกองอิฐแบบมีน้ำหนักเยอะๆนี่รื้อออกมานะก็ ทำเองนะเนี่ย <laughs> ใช้ปูนทรายผสมแล้วก็อัดเป็นบล็อกลงไป นี่ก็รื้อออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะได้ซ่อมแซมตรงไหนที่ยัง บกพร่องอยู่ นั้นจบที่เราเบาที่สุดโยมคำนี้เป็นคำที่ฟังดูแล้วติดหูดี นะก็เห็นน้ำหนักอย่างเนี้ย มันก็ยังหนักอยู่ คนที่ถืออะไรเยอะๆบางทีมันถือไม่มากนะถือตัวถือตนถือทิฏฐิมานะนู่นนี่นะถือไม่เยอะก็จริงนะแต่ว่าถือนานเนี่ยก็น้ำหนักก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จบที่เราเบาที่สุด นะเมื่อสักครู่นี้ถือเก้าอี้มาวางเก้าอี้ลงตอนนี้ก็เบาแล้ว ก็นึกถึงว่าถ้าวางลงเร็วมันก็เบาเร็ว นะพระพุทธเจ้าเวลาพอใครด่าพระองค์มาใครด่าพระองค์มานะพระองค์ก็ตรัสอย่างนี้ว่าเวลาใครเขาให้อะไรเรามาเนี่ยแล้วถ้าเราไม่รับเนี่ยมันจะเป็นของใคร นะเวลาพอ มีคนเอาอาหารมาให้เราแล้วเราไม่รับมีคนเอานู่นนี่นั่นมาให้เราเราไม่รับมันจะเป็นของใครมันก็เป็นของเขาเราทำเขาก็เป็นกรรมเราเขาทำเราก็เป็นกรรมเขามันก็เป็นของเขา งั้นถ้ามันจบที่เราได้เนี่ยโยมมันจะเบาแต่ถ้าเราจะไปห้าม ในอย่าปากดีนักนะอย่าใส่ร้ายฉันนะอย่าด่าฉันนะฝนอย่าตกนะแดดอย่าส่องนะทะเลอย่ามีคลื่นนะ มันไม่ได้หรอกโยมมันไปห้ามเขามันจะไปห้ามได้ยังไงอ่ะบางคนติดนิสัยเรื่องการมองคนในแง่ลบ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  มันก็ยากที่จะแก้เขามันก็น่าสงสารอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ ก็จะไปห้ามเขามันก็คงยากอะแต่ถ้ามันจบที่เราได้ก็คือเราก็มีสติของเราไปไม่กระแทกอารมณ์กลับไปไม่สวนกลับไปนะเขาหมัดมาเราศอกไปเขาศอกมาเราหมัดไปอย่างเงี้ยมันไม่จบหรอกโยมแล้วหมัดเขามันมีสองหมัดที่ไหนล่ะเขาก็มีพ่อเขาแม่เขาพี่เขาน้องเขามันก็มีหมัดแลกหมัดมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีแต่ถ้ามันจบที่เราได้เนี่ยโยมบางทีไอ้การยอมแพ้เนี่ยมันก็ไม่ใช่การยอมแพ้หรอกนะ แต่เรามองเห็นว่าถ้ามันวางได้มันก็เบาก็ไม่เป็นไรให้อภัยไปเถอะนะให้อภัยให้อภัย นะให้อภัยผมให้อภัยคุณปากแตกแล้วตอนนี้ผมอะ <laughs> นะถูกชกปากแตกไม่เป็นไรอภัย มันจะได้ไม่แตกสองข้างไงบางทีมันโดนแตกข้างเดียวนี่แตกสองข้างหนักกว่าเดิมอีก นะแต่มาบางทีก็เป็นคนแย่ๆเหมือนกันนะคือแต่เด็กแต่เล็กมาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครเพราะคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยถ้าเราไปต่อยเขานะเขามาด่าเราแล้วเราไปต่อยเขานะเดี๋ยวเขามาฉุดน้องสาวเราไปแล้วทำไง น้องสาวเราก็มีคนเดียวซะด้วย นะเรามาทำร้ายแม่เรามาทำร้ายพ่อเราแล้วเราจะจบได้ยังไงก็ปืนเราก็มีมีดเราก็มีจะไปกลัวอะไรมันจะไม่จบมันไม่จบจริงๆโยม งั้นถ้ามันจบที่เรามันก็เบาที่สุดคนสองคนทะเลาะกันนะใครหลับ ใคร อภัยได้ก่อนใครลืมก่อนคนนั้นก็หลับสนิทได้ก่อนคนไหนไม่ลืมคนนั้นก็ไม่ต้องหลับกรรมใครก็กรรมมัน งั้นจะไปห้ามโน่นนี่นั่นอะไรบางอย่างมันห้ามไม่ได้โยมมันห้ามยาก แต่ถ้ามันจบที่เราเนี่ยมันก็เบาเนี่ยอิฐทั้งกองเนี่ยแต่มาพอลื้อออกมาในตอนนี้ก็เบาแล้ว นะวางลงแล้วมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วไงว่านะใครให้อะไรเรามามันก็เราไม่รับมันก็เป็นของเขาไป เขาด่ามามันก็เป็นกรรมของเขาไปแต่ถ้าเราไปด่าเขากลับไปชกเขากลับสองคนก็แบกกรรมสองคนก็แบกอิฐกันคนละกองคนละก้อนแบบนี้หนักเลยนะโยม งั้นอภัยได้ก็อภัย การยอมแพ้มันก็ไม่ใช่ว่าเสียศักดิ์ศรีอะไรนักหนาโยมคนมันกี่ปีมาตายกันหมดแล้วนะเนี่ยนะ คนที่เรารู้จักนี่ค่อยๆทยอยตายไปทีละคนแล้วไม่เห็นกลับมาบอกสักคนว่าไปไหน ชีวิตเรานี่มันสั้นเหมือนเนี่ยน้ำค้างติดอยู่ปลายยอดไม้ปลายยอดหญ้าที่พระพุทธเจ้าตรัสนะโยมแสงแดดส่องมาแวบเดียวมันละลายมันระเหยหายไปเลยชีวิตมันก็แป๊บเดียวจริงๆเหมือนกัน งั้นถ้าวันนี้มันอภัยกันได้มันก็ดีมากๆทีเดียวมันไม่ต้องมาจองเวรจองกรรมกันข้ามภพข้ามชาติมันไม่จบชาตินี้เดี๋ยวมันก็มาทะเลาะกันชาติต่อไปมันก็ตามมาจองเวรกันแบบไม่มีเหตุไม่มีผลอีกมันก็หนักกันอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันจบที่เรามันก็เบาเบาข้ามภพข้ามชาติ มีสติรู้ลมหายใจเข้าไว้นะโยมหายใจพุทโธพุทโธเข้าไว้ อาตมาก็ไม่ได้เก่งอะไรโยมแต่ก็ คือถ้ามันเผลอไปคิดเรื่องอื่นก็พยายามดึงลมหายใจกลับมาพอมันเผลอไปคิดก็ดึงลมหายใจมารู้ลมหายใจรู้ลมหายใจให้จิตมันคุ้นเคยกับการที่มันถูกดึงกลับมาบ่อยๆอย่าให้มันไปคิดเรื่องข้างนอกตัวไอ้เรื่องข้างนอกนั้นมันวุ่นมากแต่ถ้ามันมาจบอยู่ตรงนี้โยม มันก็มีสติรู้อยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้ตอนตายมันต้องใช้ตรงนี้เลยโยมตอนตายไม่ได้ไปใช้เรื่องต่างๆที่มาอยู่รอบๆแต่มันต้องใช้ การรวมพลังจิตที่จิตต้องมีกำลังมากๆถ้าไม่ฝึกจิตไว้น่ากลัวที่สุดในชีวิตจริงๆนะโยมนะก็ขอเป็นกำลังใจจบที่เราเบาที่สุดเห็นโยมก็พูดกันเยอะคำนี้ก็เอามาคิดตามนี้ซะหน่อย นะขอเป็นกำลังใจให้เบาๆนะโยมนะเบาได้ก็เบา แต่ถ้าหนักจำเป็นต้องหนักก็หนักอย่างผู้ที่ประเมินกำลังแล้วก็ไม่หนัก กันแบบ ตลอดชีวิต นะก็ขอเป็นกำลังใจดังนี้นะโยมนะสาธุ